ย้อนวัยสักนิดหนึ่งย้อนวัยของพี่ลิงของแม่แม่
ย้อนวัยนิดนึง ให้เขาได้ฟังให้อะไร
ครับผม
มันมีน้อยใจอะไรในเพลงแบบนี้บ้างไหมเหมือนในเพลงอ่ะมีน้อยใจป่ะ
ไม่หรอกครับสมมติจะเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจเลย
เข้าใจว่าคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอ เจียมตัวเจียมตัวเจียมตัว
วิกายเจียมตัว ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้มีเป็นหางว่าวเลยโอ้โหไม่ได้สู้
เขาไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงหยิบเพลงนี้มาฝากกัน
ย้อนวัยสักนิดหนึ่งย้อนวัยของพี่ลิงของแม่แม่
ย้อนไปนิดนึง ให้เขาได้ฟังให้อะไร
ครับผม
มันมีน้อยใจอะไรในเพลงแบบนี้บ้างไหมเหมือนในเพลงอ่ะมีน้อยใจป่ะ
ไม่หรอกครับสมมติจะเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจเลย
เข้าใจว่าคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอ เจียมตัวเจียมตัวเจียมตัว
วิกาย เจียมตัว ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้มีเป็นหางว่าวเลยโอ้โหไม่ได้สู้
เขาไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
โอเค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะจ๊ะ เป็นไงพี่ลิงเจอมุกของลูกชายนะคะ น่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไป น่ารักมากๆนะคะ แม่ๆเอ้ยไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะคะ นอกจากคำว่าน่ารักนะคะ ดูกี่ครั้งก็หัวเราะเจียมตัวจริงๆเหรอวะนั่นนะคะ <laughs> คนอย่างเราเหมาะที่จะอยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ยิ้มนะคะทำให้แม่ๆยิ้มตามนะคะ พี่หลิงเป็นไงมุกลูกชายนะคะ
ของพี่ลิงของแม่แม่
ให้เขาได้ฟังให้อะไร
ครับผม
มันมีน้อยใจอะไรในเพลงแบบนี้บ้างไหมเหมือนในเพลงอ่ะมีน้อยใจป่ะ
ไม่หรอกครับสมมติจะเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจเลย
เข้าใจว่าคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอ
เป็นไง
เจียมตัวเจียมตัวเจียมตัว
วิกายเจียมตัว ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้มีเป็นหางว่าวเลยโอ้โหไม่ได้สู้
เขาไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงหยิบเพลงนี้มาฝากกัน
ย้อนวัยสักนิดหนึ่งย้อนวัยของพี่ลิงของแม่แม่
ย้อนไปนิดนึง ให้เขาได้ฟังให้อะไร
ครับผม
มันมีน้อยใจอะไรในเพลงแบบนี้บ้างไหมเหมือนในเพลงอ่ะมีน้อยใจป่ะ
ไม่หรอกครับสมมติจะเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจเลย
เข้าใจว่าคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอคนของเรานะเหมาะที่อยู่ห่างๆมากกว่าอยู่ข้างๆเธอ เจียมตัวเจียมตัวเจียมตัว
วิกาย เจียมตัว ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้มีเป็นหางว่าวเลยโอ้โหไม่ได้
เขาไม่เจ้าชู้ไม่เจ้า
ไป